สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะมาชวนพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆกินข้าวกันค่ะมาเบิ่งนะคะมื้อนี้ได้หยังกินนะคะนี่นะคะตำบักทั่วค่ะแนมเห็นกันอยู่บ่ตำบักทั่วใส่บักแลดิดนะคะเพราะว่าช่วงนี้ผลผลิตจากการเพาะปลูกของเรามันหลายค่ะนี่นะคะถั่วปุ้ยได้ถั่วหยังมาตำเป็นถั่วจังซี่ค่ะถั่วของสเปนเนี่ยอันที่ปุ้ยปลูกอยู่ก็ถั่วตัวนี้แหละค่ะบักถั่วงอกค่ะเนี่ยกินไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันก็โตทันค่ะอันนี้ก็ผักสลัดที่พาไปเก็บนะคะผักสลัดเราเองนะคะอ่าผักชีนะคะของฝรั่งนะคะใครบ่เคยเห็นเบิงโลดค่ะเอามาอ่างอีกแล้วเอามาอ่างอีกแล้วผักชีค่ะเห็นว่าถอนมาทั้งหากมันหอมค่ะเอามาทั้งหากให้หอมค่ะนี่กับผักนะเอ้ย <laughs> บักพริกค่ะพริกตัวนี้มันส่วนมากเขากินน้ำอันสเต็กนะคะแบบว่าอันบ่แม่นทอดอะค่ะคือเอาไปร่นน้ำมันนะคะให้มันสุกให้คล้ายๆกับการคั่วพริกบ้านเฮาอะค่ะโรยเกลือหน่อยหนึ่งกินกับสเต็กกับหยังแซ่บอันนี้ก็ผักคั้นส้มนะคะนี่เห็นบ่คะผักคั้นส้มมื้อนี้บ่ให้แล้วค่ะบ่ให้แล้วค่ะเพราะว่ามันแซ่บแล้วค่ะตอนนี้มันส้มแล้วค่ะ <laughs> มันบ่คือตอนคั้นแซ่บหลายค่ะส้มมื้อนี้มื้อที่สองเป็นบักแรกดิคั้นส้มแซ่บอยู่แล้วค่ะใครว่ามีผักลองไปซื้อมาคั้นกินเบิ่งอันนี้ก็ยังก็แฟนซื้อเอ่อซื้อมาแล้วก็ปิ้งให้นะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปดอกเพราะว่าแฟนงานหลายขนาดจะมากินเขาหันมากินกินมากมากมากหาหน้าที่ไปแล้วค่ะอันนี้เขาเอิ้นหยังเนี่ยเบคอนแต่ว่าเขาเฮ็ดแปลกนี่ไปซื้อมาแต่หมู่บ้านต่างเมืองมาเขาอ่าเป็นแผ่นชิ้นใหญ่เลยนะคะอุ้ยเบิงถ้าเบิงบ่ดีนี่มันคล้ายๆอันสันในซื่อๆนี่แหละแต่ว่ามันบ่แม่นมันสิคล้ายๆอันส่วนของอันนี้นะเอิ้นหยัง แซ่บ แต่ว่าบ่มีเวทีว่างไว้เลยค่ะ ก็ยกมากินเนี่ย ไว้ข้างๆกับข้าวก็บ่มีหยังหลาย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขนมเส้นค่ะพี่น้องคะ มาเด้อกินข้าวนำกันนะคะนี่ขนมเส้น กินฮอดข้าวกินขนมเส้น อันนี้ก็คือข้าวเที่ยง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงของปุ๋ยเลยนะคะนี่แต่ว่ามันก็จะกลายเป็นข้าวแลงของเมืองไทย เวลาเฮามันแตกต่างกัน เพราะว่าปกติตอนเช้าปุ๋ยบ่ค่อยได้กินหยังหรอกค่ะปุ๋ยกินนมปัง เรียบร้อยเลย แล้วก็อากาศร้อนๆนี้ก็น้ำส้มนะคะพี่น้อง ใส่น้ำแข็งพร้อมอีกเด้ ใส่น้ำปลาค่ะ กินอย่างมันบ้านเราต้องเหยาะน้ำปลา จำได้ค่ะสมัยเด็กน้อยกินข้าวนี่ เอยกินนมเส้น ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้เฮ็ดน้ำยากินดอกใส่ใส่พริกผง บักผงชูรสน้ำปลา ถ้าเป็นยังเป็นเด็กน้อยอยู่กินเผ็ดบ่ได้ก็แค่คลุกน้ำปลากิน แซ่บ บักแลดิ ดิน แซ่บแบบมาก มากินนำกันจ้ะ ผักเสียนหอม อาหารแนวนี้มันเป็นแนวมักของภาคอีสานเฮาอยู่แล้วค่ะ ลงแขกเกี่ยวข้าว ตำ บักกอกิน ปลูกเองทำเองกินเองค่ะ อันนี้ผลไม้บักเชอรี่ อันนี้แฟนซื้อให้เล่นลูกแดง ซื้อนำรถขายประจำเขาเจ้ามักไปจอดอยู่ หม้องเฮ็ดงาน ถ้าปุ๋ยซื้อเองตามร้านค้าแถวนี้ ส่วนมากได้ลูกบ่ค่อยสวย บ่เข้มแดง บ่แดงบ่แดงออกเข้ม ถั่วงอกก็เยอะ แต่ว่า ยามเมื่อยๆมานี่ต้มมาม่าใส่ถั่วงอกเรียบร้อย ง่ายดีค่ะ ยามหิวข้าวคือกัน เพราะว่าปกติมักหุงข้าวไว้กินมื้อ มื้อสองมื้อพู้นแหล้ว สิกินหยังหยัง บ่ ปลาแดกบองก็เนี่ยถ้ามีผักต้มนี่ ใส่ผงชูรส น้ำปลา บักพริกขั่ว แซ่บ นี่แหละค่ะอาหารบ้านๆ ไปลองเบิ่งนะคะพี่น้องคะผู้ใดอยู่ต่างแดน ผู้ใดบ่มีผักมาคั้นส้ม อันบักแลดิบตามคาฟูมันมีขายอยู่แล้วล่ะค่ะ ลองไปซื้อมาไปคั้นเบิ่งแซ่บพอกินแทนกันได้อยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราสิไปหาเก็บผัก ผักป่ามากินเราก็บ่รู้แน่ชัดว่ามันกินได้บ่หน้าตาอาจจะคล้ายผักบ้านเรา เฮาก็สู้กินผักที่มันมีขาย ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย คือเห็ดคือกันนั่นล่ะ เคยไปเก็บซุมองซุมอง มองเดิมๆ หน้าตาคือกัน วันหนึ่งคุณไปเก็บ บ่แม่นสายพันธุ์เดิม กินก็เป็นพิษ เพราะคนไทยมาอยู่ต่างแดนหลายคนนะคะโดยเฉพาะที่อยู่สเปน เคยไปเก็บเห็ดนะคะ กินแล้วก็มีอาการชัก เข้าห้อง ไอ ซี ยู เลยค่ะ อาการหนัก ข่าวนี้ดังขนาด ประมาณห้าหกปีที่แล้วเลยประจักษ์ ถั่วงอกนี่กินอยู่เมืองไทยก็อันตรายคือกันเนี่ย เพราะว่าเขาใส่สารฟอกอยู่แล้วล่ะ มาค่ะ มามามา ชอบ อยากจะบอกว่าแซ่บมาก ถ้านั่งโต๊ะกินข้าวมันแสงบ่มีค่ะพี่น้อง เพราะว่าโต๊ะ โต๊ะกินข้าวเอาเอียงไปด้านขวา แสงมันอยู่ทางนี้ แต่แถมด้านขวาก็เฮ็ดเป็นตู้ข้างบนนำมันก็เลย แสงมันทึบ เดี๋ยวมันจะไปเห็นความสวยของปุ๋ยค่ะ เรื่องของเรื่องที่มาปลูกกินข้างล่างเนี่ย แล้วก็ช่วงนี้อากาศมันร้อน การนั่งพื้น มันเห็นให้เย็นค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย